พวกเรา
HPT
happy ค่ะ
Happy Time
เรากำลังซื้อบัตรนะคะ ผู้ใหญ่ 750 เด็ก 650 นะคะ เราซื้อบัตรกันก่อนนะ
แผด
ว้าวกำลังเข้าไปแล้วสวนสัตว์นะคะ Safari World นะคะ ตอนนี้เราจะอยู่ที่ มารินปาร์คก่อนนะคะ
นี่เป็น
แผนที
แผนที่
โอเค กำลังเข้านะคะมารินปาร์คนะคะ ด้านในจะเป็นยังไงเนาะแดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ วันนี้ เข้ามาถึงเสียงนกเรียกนะคะเขาเรียกว่านกอะไรอะลูก ไม่น่าจะนกแก้วนกคออะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่นก เยอะนะคะป๊าป๊านี่เขาเรียกว่านกอะไร นกแก้วมาคอ มันร้องดังเรียกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ ถือว่าเรียกว่าเป็นทางเข้าเลยนะคะ อันนี้เขามองหน้า นกแก้วมาคอ โอ้
มีนกพิราบด้วย
ไหนนกพิราบอ๋อมันก็มาอยู่ด้วยกันกับนก โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อนะ
แม่ดู
แผนที่ต่างๆนะคะ เราจะไปตรงไหนกันก่อนนะคะก็คงไปตามทางเนาะเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะไปที่ตัวไหนกันต่อตามกันต่อนะคะ โชว์โลมาอยากดูใช่ไหมเดี๋ยวเราดูเวลา
เข้ามาในกรงนกกันต่อนะคะ มาชมนกมาให้อาหารกันแบบว่าประชิดตัวเลยนี่มีค่าเข้านะคะ 50 บาทต่อคนค่ะ ก็จะมีอาหารอย่างนี้นะคะ มาหลอกล่อให้มาเกาะนะคะ ใครก็โชคดีไปนะคะ ถ้ามีนกมาเกาะหรือบางคนก็แบบว่ายื่นมือตั้งนานไม่มาเกาะสักทีแต่ของเรานะคะ นกตัวนี้ไม่ไปไหนเลยนะคะ เด็กๆก็ได้ถ่ายรูปเซลฟี่กันไปนะคะ กว่าจะไล่ก็ไม่ไปด้วยซ้ำไปนี่แสดงว่าเข้าขากับนกอยู่นะคะ ใครที่มาก็เข้ามาในกรงนกก็ดูได้หรือใครถ้าไม่อยากเข้าหรือว่ากลัวนะคะ ก็สามารถดูที่กรงด้านข้างได้นะคะ จะเรียกว่ากรงเอ๊ะถูกไหมนะได้เหมือนกันค่ะ
เรามาเจอไนอาร่านะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นี่ ตรงนี้ไม่ได้ให้อาหารได้นะคะ ก็จะเป็นโซนของเขาเลยเนาะ มีกวางคล้ายๆกวางเอาง่ายๆ ตรงนี้ให้อาหารไม่ได้นะคะ เขากำลังพักผ่อนกำลังพักผ่อนนี่ เด็กๆมาเฝ้ารอนะคะ ชื่อว่าแมนนาทีนะคะ มาแล้วมาแล้วมาใกล้ๆแล้วนะคะ เกาะกระจกดูแบบนี้เลย <laughs> อยากเห็นแต่เขาก็ไม่มาใกล้ๆให้ เอาเขาไปแล้วเหรอลูกอ๋อ เอาเรียกมาซิเรียกมาซิไม่ค่อยมาเลย เข้าไปที่ Jungle Walk นะคะในนี้จะมีอะไรบ้าง
เดินเหรอ
<laughs> เข้ามาก็จะมาเจอนกนะคะ นี่เขาเรียกว่านกอะไร ไม่ใช่ฟลามิงโก้สิโอ้ใช่จริงๆเหรอ ไม่ใช่
หงส์
เหมือนนกเป็ดน้ำนกกินปลาอะไรแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวไปอ่านป้ายใหม่ โอเค ปากแหลมๆกินปลาเนี่ยเขากำลังกินปลาอยู่เห็นยัง นี่เสือไซบีเรีย นะอยู่ไหนอยู่ไหนเดินมาแล้ว น่ากลัวนะ เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ มี3ตัวตรงนี้มี3ตัว1 2 3นู่นโอ้ย ถ้ามันกระโดดนู่นเอ้ยมัน ลังมา กำลังมาลูก มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนึง
นี่เขาจะเป็นได้ไงอ่ะ
อุ้ย ตัวใหญ่มาก อุ้ยเขาเข้าไปดูเสือใกล้ๆตรงนั้นได้อ่ะ มีถ้ำเสือให้เข้าไปดูใกล้ๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยสิ เราเข้ามาอยู่ในถ้ำเสือแล้วนี่คือดูเสือแบบระยะประชิดเลยค่ะ โอ้เป็นไงล่ะเด็กๆเป็นไงเด็กๆเป็นไง <laughs> กลัวมีคนกลัวมีคนกลัวนะคะไม่ต้องกลัวหรอกกระจกแข็งแรงนะคะเอาในเสืออยู่ไหนนะดีแล้วมันอยู่ไกลๆเราให้ดูแป๊บเดียวเราออกนะคะบาดเสียวอยู่นะ โอ้นี่เลยมาเกาะหาอาหารนะ สองฝั่งข้างทางตรงนี้ก็จะเป็นนกนี่ก็นกแก้วมาคอ ว้าว ด้านนี้ก็มี นกเต็มเลยอ๋อ วิ่งไปไหนกันลูกเด็กวิ่งไปไหนกันตรงนี้ก็ล่มๆเนาะเอาวิ่งได้เดินได้อ้าวเริ่มเหนื่อยอ้าวเริ่มเหนื่อย <laughs> ถึงที่เลี้ยงยีราฟแล้วนี่เขาเรียกว่าศาลาเลี้ยงยีราฟนะคะไม่ค่ะจุด เด่นของเด็กๆนะคะใกล้ชิดกับยีราฟนะคะต้องถึงที่นี่นะคะถึงจะเรียกว่ามาถึงซาฟารีเวิลด์ โอเคจอดรถเข็นกันตรงนี้ไปเตรียมเข้าไป อาหารยีราฟ100 บาทนะคะก็จะเป็นแครอทกับกล้วยนะคะ ว้าว ไปค่ะไปค่ะ ว้าวอ่ะ เอาตัวไหนบ้าง วันนี้ทำไมเหนื่อยอย่างนั้นนะ <laughs> แวะพักถ่ายรูปกันหน่อยนะคะที่ยีราฟคอยาวนะคะจุดถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะทานไอศครีมกันนะคะนี่เขาเรียกว่าไอศครีมม้าลายนะคะซีบราไอศครีมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันซิ Animal Cafe นะคะ ในนี้ก็จะมีนกนะคะให้ดูตัวหนึ่งแต่เขาบอกห้ามเคาะกระจกนั่งรอเย็นๆนะคะไปสั่งเครื่องดื่มทานหน่อยพักเหนื่อยนะคะ นั่งรอเครื่องดื่มนะคะเราสั่ง signature ของที่นี่นะคะนั่งลองชมวิวนกไปเนาะที่นี่ก็สั่งเป็นช็อกโกแลตซีบรานะคะเดี๋ยวรอมาก่อนเนาะเดี๋ยวรอมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะดูว่าเป็นยังไงนะคะอร่อยหรือเปล่าตามคำร่ำลือของที่นี่นะคะ ได้มาแล้วนะคะน้ำช็อกโกแลตม้าลายนะคะสวยงามนะคะ120 บาทนะคะไหนฮัปเปอร์ชิมให้แม่ดูหน่อยซิอร่อยหรือเปล่าครับ
คนก่อน
ต้องคนไหมไม่ต้องคนลองชิมก่อนคำหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราคนทีนึง ช็อกโกแลตเย็น
โกโก้
โกโก้เย็นนะไม่ต่าง ใช้ได้ไหมน่าจะเป็นช็อกโกแลตแบบแท้เลยเข้มๆขมๆ
น้ำมันจะเป็นแบบ
โอริโอ
ผงอะ น้ำมันเป็นผง
เป็นผงอะอร่อยปะล่ะเอาคนคน ไม่ต้องคน เอาจิ้มลงไป ใช้ได้ไหมลูก เอาตอบมาคำเดียวกลางๆ 120 บาท
อร่อย
<laughs> โอเคนะ
120 บาท
ไหนพอตี้พาแม่ไปดูสะพานหน่อยสะพานอะไรค่ะ สะพานจุดเช็คอินนะคะ ถ่ายรูปนะคะ สวยๆวิวสวยๆว้าวว้าวว้าวเดินก็หวาดเสียวอยู่นะอ้าวมองไปค่ะ มีตัวอะไรบ้าง มีจระเข้ไหมนะพอตี้ไปดูสิ
เอ๋
มีหงส์ โอ้หงส์
ผมตัวเดียว
โอ้โห โอ้เดินสะพานแบบว่าโยกๆนะหวาดเสียวนะ อ๋อ อ่ะเปิดหันหน้ามา บ๊ายบาย เอาแม่รออยู่ตรงนี้นะ ทำเป็นแน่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  <laughs> โอเคนะคะบรรยากาศร่มรื่นดีเนาะ จุดถ่ายนกฮูกนะคะ ตรงนี้นะคะ ว้าว <laughs> มีค่าบริการนะคะ ตรงนี้200 บาทนี่ ใครสนใจก็ถ่ายได้นะคะนกอินทรีนกอินทรี นี่ก็ถ่ายนกกับถ่ายรูปกับนกนะคะค่าบริการก็200เช่นกันนะคะ สวนจระเข้ค่ะ ไปดูจระเข้กัน นู่นนะ ฮันเดอร์ ไหนจระเข้ขอดูตัวหนึ่งมีไหมนี่ไง ยังกับของอุ้ย เยอะอยู่นะ มันนอนเพอร์ตี้อย่าไปใกล้
จระเข้เหรอ
นั่นแน่ไม่เห็นเนาะ ตัวเป็นๆเลย ตัวเป็นหรือตัวจริงๆหรือตัวปลอมๆตัวปลอมปลอมเหรอ
ตัวเป็น เป็นจริง มันหลับอยู่
ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
ตรงนี้นะคะก็เป็นถ่ายลิงอูรังอูตังนะคะ ถ่ายรูปคู่ด้วยได้นะคะ ตรงนี้ใครสนใจจะไปถ่ายคู่กันเจ้าลิงน้อยนะคะอูรังอูตังก็มาถ่ายกันได้ ตรงนี้มีค่าบริการนะคะ น่าจะ200 บาท นี่ ลิง เดี๋ยวเดินไปหาลิงไหม โอ้ยลิงตัวใหญ่ลิงตัวใหญ่โอ้ย โอ้ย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  นักเลงหน่อยทำนักเลงยังไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาก่อน ว้าว สวัสดีค่ะโอ้น่ารักจังเลยโอ้ <laughs> ยิ้ม
ยิ้มหวาน
ว้าว โอเคตรงนี้ก็เลี้ยงม้าได้นะคะเลี้ยงม้าได้เด็กๆก็จะชอบตรงนี้นะคะเพราะว่าเลี้ยงม้าได้แบบว่าใกล้ๆมือหน่อยเนาะ100 บาทนะคะค่าอาหารนะคะม้าแค่ โอ้เดี๋ยวให้แครอท แครอทให้ตัวอะไรครับเดี๋ยวตัวอะไร หมาไหม หมาจิ้มเลยจิ้มเลย นี่แหละเด็กๆชอบก็ตรงนี้แหละ นะคะเปิ้ลไปแล้วลุย ครับโอเค หมดยังหมดยัง
ไปให้น้องๆอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
บายบาย
ชอบแหละ <laughs> ตอนกลับก็ของเล่นของฝากมากมายนะคะ ใครจะซื้อฝากซื้อให้นะคะ เด็กๆอยากได้อะไรก็จัดกันไปเลย วันนี้พวกเรานะคะซาฟารีเวิลด์เป็นไงสนุกไหมคะป้าเพอร์ตี้
สนุกครับ
โอเค กดติดตาม
กดติดตามกันเยอะๆ กดไลค์ กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ
ย้ำอีกทีครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
<laughs> โอเค บ๊ายบา
บาย
ย โอเค